สวัสดีครับ ช่องครูแอร์ คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งหน้ากระดาษนะครับ พร้อมวิดีโอนะครับ บางทีเราทำข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งหน้า เอ สี่ ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้พิเศษเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มวิดีโอเข้าไปนะครับ เพื่อเราสามารถนำไปโพสต์ใน Facebook นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นข่าวประชาสัมพันธ์แบบนี้ แล้วก็วิดีโอก็จะเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ ไปเลยนะครับ ไปดูกันวิธีการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ช่องครูแอร์ คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำข่าวประชาสัมพันธ์ นะครับ เขาเรียกว่าข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งหน้ากระดาษนะครับ โดยที่มีวิดีโอด้วยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ที่ว่าเราอัพขึ้น Facebook นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ทั่วไปก็จะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์แบบนี้เนาะ แต่ที่มีเพิ่มเติมก็คือจะมีวิดีโอนะครับเล่นด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น สื่อรูปแบบ มัลติมีเดียนะครับ มีทั้งตัวหนังสือแล้วก็มีทั้งวิดีโอด้วยเนาะ บางทีเราเข้าเว็บในต่างๆ มีโรงเรียนต่างๆทำข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะมีลักษณะเป็นภาพนะครับ เป็นภาพ ทีนี้เราลองนำวิดีโอ มาแทรกนะครับ แล้วก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ โดยใช้โปรแกรมง่ายๆนะครับ ก็ใช้โปรแกรม PowerPoint นั่นเองนะครับ อ่า มาดูโปรแกรม PowerPoint นะครับ เราจะต้องตั้งค่าให้เป็นกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ เวลาปริ้นออกมาเนาะจะได้ง่ายเลยนะครับ อ่ะ ให้ไปที่เมนู อ่า ออกแบบนะครับ ออกแบบ แล้วก็ไปขนาดสไลด์นะครับ ให้เป็นกำหนดเอง และให้ตั้งเป็นขนาด เอ สี่ ขนาดแนวตั้งนะครับ ตกลง ขยายใหญ่สุดนะครับ ก็จะได้ ลักษณะกระดาษ เอ สี่ นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำหัวกราฟิกอะไรสักหน่อยนะครับ ไปที่เมนูแทรก แล้วแต่ท่านออกแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เราจะลอง ทำให้ท่านดูนะครับ อันนี้ผมจะใช้รูปแบบสามเหลี่ยม นะครับ ดึงให้มันเต็ม ตรงนี้นะครับ เอาสีที่มัน เป็นลักษณะ โปร่งแสงหน่อยนะครับ ให้ไปคลิกที่ รูปร่างที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็ไปที่เติม สีรูปแบบนะครับ แล้วก็ไปสีเพิ่มเติมนะครับ สีเติมเพิ่มเติมนะครับ และโปร่งใสนะครับ ขยับเมาส์มานะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ สีก็จะจางลงนะครับ อ่า ทีนี้ก็คัดลอกนะครับ วางซ้อนๆกันไปนะครับ เป็นสักสามชั้น อ่าแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะออกแบบเนาะ อ่าแทรก อ่ารูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ใส่หัวสักหน่อยนะครับ อ่าทีนี้เราเปลี่ยนเป็นสี อ่าสีแดงบ้างนะครับเอาสีโปร่งแสงดีกว่านะครับโปร่งใส นะครับ สีเติมนะครับเพิ่มเติมนะครับโปร่งแสงนะครับโปร่งใสตรงนี้ แป๊บแล้วก็เส้นขอบไม่มีนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ เอาแล้วจะจะให้มันอยู่ด้านหลังสุดก็คลิกเมาส์ตรงนี้นะครับให้ไปเลื่อนอยู่หลังสุดนะครับ นี่ ถ้าใหญ่ไปแล้วก็ ย่อลงหน่อยสักหน่อยนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ออกแบบนะครับ ย่อลงหน่อย แป๊บ อ่าแล้วแต่ออกแบบแบบนี้อ่าอันนี้ก็จะเอาแบบนี้ละอ่ะทีนี้ อ่าโครงงานนะครับโครงการ เรา พอดีผมผมทำไว้แล้วนะครับผมจะ เปิดเปิดไฟล์ที่ทำไว้แล้วนะครับ เผื่อลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเป็นแบบนี้ เพื่อการเสียเวลานะครับผมขอ ลัดขั้นตอนเลยนะครับขอ copy หัวตรงนี้มาหน่อยครับ <laughs> ตรงนี้ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับข่าวประชาสัมพันธ์ อ่าว่างนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ จากนั้นตัวทำหนังสือเป็นสีขาวนะครับ ให้ copy นะครับวางอีกครั้งหนึ่งนะครับและเลื่อนลงมาคลิกอันข้างบนนะครับเลือกรูปแบบ จากนั้นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ ใส่ใส่กรอบสีขาวหนานะครับ นี่ไม่ต้องไปทำใน Photoshop ละทำใน PowerPoint เลยครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับประชาสัมพันธ์นะครับ รบกวน ตรงนี้อีก อันนี้ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ให้การเสียเวลาผมขออนุญาต copy มานะครับ ว่างนะครับ อ่าต่อไปแทรกรูปภาพนะครับ อุปกรณ์นี้เราไปหารูปภาพที่เรา เตรียมไว้นะครับ อืมนี่พอดีผม ผมเตรียมรูปภาพไว้ตรงนี้นะนะครับ เอ่อเป็นโลโก้โลโก้ของโครงการก็แล้วกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมขออยาก copy ว่างนะครับไม่ใช้สองรูปนะครับจะเอาเฉพาะโลโก้ตรงนี้นะครับเพิ่มการเสียเวลาก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ คลิกที่รูปหนึ่งภาพหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปที่รูปแบบจากนั้นเอาพื้นหลังออกนะครับจะได้พื้นหลังออกตรงนี้เราจะเอาถ้าเป็นแถบสีสีชมพูเนี่ยเรามันจะมันจะไม่ปรากฏเนาะ แล้วก็เราจะเพิ่มเติมตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อให้มัน ปรากฏตรงนี้หน่อยมันมันมันหายไปนะครับ อ่าโอเคตรงนั้นเราจะเอาลบตรงนี้แล้วก็ไปที่เครื่องหมายลบนะครับ ไป แล้วก็เครื่องหมายบวกสักหน่อยนะครับ อุ้ยโทษทีครับผมปิดตรงนี้ก่อนอนุญาตปิดตรงนี้ก่อน อ่าได้ละนะครับ อ่ามันจะกว้างมาแบบนี้นะครับก็ไปที่รูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับไปขอบนะครับคือไปตัดให้มันเล็กลงนะครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ นี่นะครับ วางตรงนี้นะครับย่อลงหน่อยนะครับ อ่าลักษณะเดียวกันกับตัวหนังสือเราจะทำเส้นขอบสีขาวที่รูปภาพตรงนี้นะครับ ก็ไปคลิกที่รูปภาพตรงนี้แล้วก็เป็นรูปแบบ ต่อจากนั้นไปที่มุมตรงนี้นะครับมุม สามเหลี่ยมเออลูกศรตรงนี้ครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะปรากฏด้านข้างตรงนี้ให้ไปเลือกคำว่าเรืองแสงนะครับ และเทสีขาว แล้วก็ปรับขนาดตรงนี้นะครับคำโปร่งแสงนะครับก็จะได้ กรอบสีขาวตรงนี้มานะครับ ต่อจากนั้นเราจะเอาตัวนี้เป็นด้านด้านล่างนะครับ ก็จะ ใช้วิธี ตัดขอบเลยนะครับ เราใช้เฉพาะตรงนี้พอ ปุ๊บ นี่ และเราจะให้มันหัวนี่เบลอๆหน่อยนะครับ ก็ไปที่แทรกเช่นเดิมนะครับไปที่รูปร่างจากนั้นไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ ไปคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับเลือกปั๊บปล่อยมือจากนั้นไปที่ ตรงนี้ รูปแบบรูปร่างตรงนี้นะครับถ้าไม่มีก็ เช่นเดิมนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปที่ลูกศรตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นะครับ เออโทษทีครับตรงนี้ลูกศรด้านข้างตรงนี้ครับเพราะว่าเราจะเอารูปร่างอันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับรูปร่างตรงนี้มันจะปรากฏนี่ขึ้นมานะครับ ไปไล่ระดับสีตรงนี้นะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นสีขาวๆก็เลือกเป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับสีขาวคืออันแรกแถบแรกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวเช่นกันนะครับมันจะได้ขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็โอเคนะครับมันจะมีกรอบอยู่นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วที่รูปแบบ แล้วก็นำเส้น มันออกนะครับไม่มีกรอบนี่อาจจะเป็นเบลอๆหน่อยนะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะ เอาพาดหัวข้อข่าวเนาะหัวข้อข่าวดูตัวอย่างสินะครับ อ่า copy ไปเลยผมขออนุญาต copy นะ นะครับ มาว่าง อ่าตรงนี้นะครับย่อลงได้นะครับย่อลง ส่วนนี้หัวข้อข่าวนะครับ ไอ้ตรงกลมๆตรงนี้นะครับโค้งๆตรงนี้นะครับก็ไปที่นี่เลยนะครับแทรก แทรกแล้วก็รูปร่างนะครับเราจะมีรูปตรงนี้นะครับตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะมีจุดเหลืองๆนะครับแล้วก็ลากให้มันมนๆแบบนี้นะครับก็ ไปเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับยกนูน ภาพก็จะนูนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีก็แล้วแต่ท่านนะครับ นี่เป็นการเสียเวลาเนาะผมขออนุญาต copy มาก็แล้วกันนะครับ อืมนี่นะครับ อันนี้สวัสดีได้หัวข้อข่าวแล้วนะครับ แป๊บ จากนั้น เป็นเขาเรียกว่าข้อความอักษรนะครับไปที่ รูปแบบตรงนี้ก่อนนะครับทำพื้นหลังมาก่อนนะครับ ไปที่แทรกนะครับแทรกแล้วก็ รูปร่างตัวนี้โค้งมนเหมือนกันนะครับ ปั๊บ อ่าแล้วก็ไปเอาเนื้อข่าวมา เอาเนื้อข่าวมาเราเราจะใส่สีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านตรงนี้ เป็นสีเหลืองสีฟ้าสี ม่วงสีอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ผมเอาสีเขียวอ่อนก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไปเอาข้อความมานะครับข้อความตรงนี้นะครับ คัดลอกมานะครับ แล้วก็มาวางที่กล่องข้อความ โอ้ยโทษทีนะครับ คลิกกล่องข้อความก่อนนะครับมาวางที่กล่องข้อความที่ได้อยู่ในกล่องข้อความตรงนี้แล้วก็เลื่อนมานะครับ อืม ปั๊บ อ่าแล้วก็หาขนาดฟอนต์เอาเอา ลักษณะฟอนต์ก็ไทยสารบัญก็แล้วกันนะครับ ในโปรแกรม PowerPoint ง่ายๆตรงนี้นะครับตัวหนาสักหน่อยนะครับ จัดรูปแบบจัด ตัวอักษรนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะถ้าได้แล้วก็ ใส่เงาสักหน่อยใส่เงาตรงสื่อสักหน่อยอ่านะครับอันนี้ได้ข้อความแล้วทีนี้เราจะเอารูปกับวีดีโอมาใส่นะครับ แทรกรูปภาพนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับ ก็ไปหารูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ หารูปภาพที่เตรียมไว้ นะครับ ผมมุมมองเรียงเป็น วันที่ก็แล้วกันนะครับ อุตส่าห์เตรียมไว้หายไปไหนเอ่ย เรียงชื่อแล้วกันอ่ามาละชื่อนะครับ หนึ่งสองสามกด control ค้างไว้นะครับ control ที่แป้นพิมพ์เลือกหลายๆรูปภาพนะครับแล้วก็คลิกแทรกนะครับ มันก็จะมาปุ๊บ นะครับแล้วก็ย่อ ครั้งเดียวนะครับ ปล่อยนะครับเอาเลือกมาทีละรูปนะครับ แล้วก็จัดวางธรรมดานะครับจะจัดแบบมีเงาแบบนี้ก็ได้เออมีมีขอบเบลอแบบนี้ก็ได้นะครับมีเงาด้านด้านล่างก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เนาะ เออแล้วแต่นะครับเลือกได้หมดเลยนะครับ ครับอันนี้มีเงามีเงาอาจจะได้เหมือนกันเนาะได้เหมือนกันจะได้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้มาข้างบนดีกว่า นี่นะครับ เลือกได้แบบสบายๆเลยนะครับใช้โปรแกรม PowerPoint ง่ายๆนั่นแหละ นี่รูปตัวเองนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ลบไป นะครับ ลบไปนะครับ ปึ๊บเอาลงมาข้างล่างรูปตัวเองลงมาข้างล่างนะอ่ะทีนี้บริเวณตรงนี้เราจะใส่อ่าเป็นอ่า วิดีโอนะครับวิดีโอ นะครับวิดีโอเด็กเนาะ แทรกนะครับ แล้วก็ไปที่ วิดีโอนะครับวิดีโอบน พี ซี ของฉัน คลิกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปเลือกวิดีโอ ที่เราจะนำมาแทรกนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับ นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่กรอบรูปภาพวิดีโอให้มันเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ ลักษณะเดียวกันก็ไปที่แทรกก็แล้วกันนะครับไปที่กล่อง รูปร่างนะครับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ ปั๊บ ให้มันเน้นขึ้นมาตรงนี้ อ่าแล้วก็เอากล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้ด้านหลังวิดีโอก็ไปที่ รูปแบบนะครับแล้วก็ไป ย้ายไว้หลังสุด นี่ตรงนี้นะครับ ก็วิดีโอเอาสี แดงไปเลยนะครับสีแดง อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับทีนี้นะครับตั้งค่านะครับไปคลิกที่วิดีโอก่อนนะครับแล้วไปที่การเล่น การเล่นจากนั้นนะครับให้เลือกเป็นอัตโนมัติตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบันทึกงานลืมบันทึกทำงานทุกครั้งต้องบันทึกงานนะครับอย่าลืมนะครับ นำเสนอสองนั่นแหละบันทึกนะครับเป็นอันนี้เราบันทึกไฟล์เป็น PowerPoint นะครับอันนี้ก็สามารถปริ้นนะปริ้น เป็นกระดาษได้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะเซฟ แบบว่าเป็นไฟล์ ไฟล์ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่มีวิดีโอเล่นได้ด้วยนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็บันทึกเป็น จากนั้นไปเก็บแหล่งเนาะไว้แล้วก็ไปเลือกนามสกุลตรงนี้ให้เป็น เอ็ม โฟร์ M เอ็ม โฟร์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ อ่านะครับรูปแบบวิดีโอเนาะแล้วก็กดบันทึกนะครับบันทึกแล้วก็ใช่ มีงานอยู่แล้วอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อสักหน่อยเนาะ ข่าวประชาสัมพันธ์ สองอ่านะครับ กดบันทึก อ่าระบบก็จะทำงาน บันทึก อ่าภาพข่าว ประชาสัมพันธ์นะครับคือข่าวหนึ่งหน้านะครับเนาะข่าวหนึ่งหน้า แต่อันนี้พิเศษคือเราเพิ่มวิดีโอขึ้นมาอ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับบันทึกเรียบร้อยแล้วเอาไปดูผลงานไปดูผลงานของเรานะครับดูผลงานก่อนว่า ว่า ที่เราบันทึกไว้เนี่ยมันมันเป็น ลักษณะแบบไหนบันทึกได้หรือยังเนาะ นะครับ ไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับไปที่รูปภาพตรงนี้ผมบันทึกไว้นะครับ เอ่ออยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ วิธีมันยากๆหาง่ายยากๆตรงนี้ก็แค่คลิกขวานะครับแล้วก็ Sort by นะครับ Date เนาะเพราะว่าล่าสุดสิว่ามีการ อ่า นี่ไงครับข่าวประชาสัมพันธ์สองของเรานะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็อัพขึ้น Facebook นะครับ Facebook นะครับ คลิก โพสต์เลยนะครับอ่าข่าว ประชาสัมพันธ์ อ่ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอของเรานะครับ เช่นเดียวกันนะ คลิกขวา sort by date นะครับ ดูซิอยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นี่ข่าวประชาสัมพันธ์สองนะครับ คลิกหนึ่งครั้งกด Open นะครับ แล้วก็โพสต์ไปเลยนะครับ ทีนี้ว่า ไฟล์ ข่าวประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ย ที่มีวิดีโอเล่นด้วยนะครับ จะจะปรากฏไหมนะครับ อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เป็นต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ววิดีโอของคุณพร้อมรับชมแล้วตอนนี้อ่าเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ
แม่งก็
อ่าลักษณะนี้ไหมครับ
ถ้าสี่เหลี่ยมเอาถ้าครูเอากรรไกรตัดเอาเหียเหลี่ยมหนึ่งมันจะเหลือกี่เหลี่ยมลูก
อ่านะครับปิดก่อนนะครับลอง ลอง refresh ดูนะครับ refresh หน้านี้ดูนะครับ เลื่อนลงมาสินะครับเห็นไหมครับ นี่ ก็จะเป็น
ไกรตัดเอาเหียเหลี่ยมหนึ่งมันจะเหลือกี่เหลี่ยมลูก
ข่าวประชาสัมพันธ์ของเราเห็นไหมครับมันก็จะมีวิดีโอเล่นด้วยนะครับมีเนื้อหาต่างๆเนาะเหมือนกับลักษณะ เป็น เป็นข่าว ข่าวหนึ่งหน้าแต่เราแทรกวิดีโอไปนะครับ อ่า ง่ายๆแค่นี้ครับโดยโปรแกรม PowerPoint นะครับตรงนี้นะครับเนาะง่ายๆนะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปทำดูกันนะครับทำข่าวประชาสัมพันธ์ หนึ่งหน้ากระดาษนะครับโดยแทรกวิดีโอไปนะครับเวลาเราอัปโหลดขึ้น Facebook นะครับ หรือว่า อัปโหลดขึ้นที่ ไลน์ อะไรต่างๆนะครับก็จะมีทั้งเนื้อหานะครับเนื้อหาแล้วก็รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับซึ่งจะ แปลกหูแปลกตานะน่าชื่นชม ขึ้นอีกนะครับสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ของเรานะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ